เขาเขาเห็นยังกาแฟเนี่ย กำลังย่างไก่บ่
โอ้ยบ่คิดแค่อย่างแต่บ่เขาจะขวด ขวดว่าคนแดง
อ่ากำลังจะ พาน้องๆย่างไก่กินนะครับ ก็ฝนมาซะแล้วนะเนี่ย บรรยากาศวันนี้เนาะ ที่โคกหนองป่าโนนนาใหญ่ หนองทน้ำบ้านเกิดผมนะครับ กุดข้าวปุ้นอุบลราชธานี วันนี้เหนื่อยมากครับทำงานกับน้องๆเดี๋ยวจะลงรูปให้ดูเนาะ ดูบรรยากาศก่อนนะฮะ ทำงานกับน้องๆนะครับ ทั้งตัดกิ่งไม้ แล้วก็ ที่นี้ยังไม่ปลูกไผ่นะครับก็เลยหาไม้ค้ำกล้วยยากมาก ก็เลย ตัดยูคา ค้ำกล้วยนะครับวันนี้ เหนื่อยมากครับเหนื่อยมาก วันนี้น่าจะฝนตกหนักนะครับ ก็ ดูแลสุขภาพนะครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ